สวัสดีค่ะ วันนี้รีวิวสินค้าของร้านออโต้บายนะคะ เป็นชุดบันไดข้างสำหรับ BYD Sealion 6 นะคะ ตัวนี้จะเป็น บันไดทรง V1 นะคะ เป็นวัสดุอลูมิเนียมสีดำนะคะ น้ำหนักเบา เวลาติดตั้งแล้วเนี่ย ตัวบันไดแทบจะแนบไปกับตัวถังเลยนะคะ ไม่ค่อยยื่นออกมา แต่เวลาเปิดประตูเนี่ยจะเห็นว่าบันไดก็กว้างออกมานะคะ วัสดุเป็นอลูมิเนียมสีดำนะคะ ชุดขาเป็นชุดเหล็ก ติดตั้งไม่ต้องดัดแปลงไม่ต้อง เจาะตัวถังนะคะ ใช้รูน็อตเดิมได้เลยค่ะ ตัวรถมีรูมารออยู่แล้วนะคะ งานติดตั้งเข้ารูปตรงรุ่นนะคะ ทรงจะออกแนวสปอร์ตนิดนึง ก็คือมองด้านข้างแล้ว เกือบจะไม่เห็นเลยค่ะว่ามีตัวบันไดข้างนะคะ สำหรับเวลาเราเปิดประตูรถออกมานะคะ ก็จะเห็นบันไดข้างกว้างขึ้นนะคะ สามารถเหยียบขึ้นลงได้ตามปกตินะคะ วัสดุเป็นอลูมิเนียมมีน้ำหนักเบา แล้วก็ มีความแข็งแรงทนทานค่ะทำความสะอาดดูแลรักษาง่ายค่ะ ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่มาอุดหนุนค่ะสำหรับ บันไดข้างเสริมนะคะ มีสำหรับรถ SUV แล้วก็ รถ กระบะทุกรุ่นทุกยี่ห้อค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ